ครับ วันนี้อยู่กันในเกม Anime Shadow สอง กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เกมได้ทำการอัปเดตใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ อัปเดตได้ทุกอาทิตย์แทบทุกวันนะครับแบบนี้ แต่อย่างแรกสำหรับใครที่ไม่อยากฟาร์มเองนะครับ สามารถมาจ้างร้านผมฟาร์มได้นะครับ ราคาก็ตามที่ขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับ ทักไปเลยที่เฟซ phuwdechkhwrsthan นะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าผมฟาร์มเองทุกรหัส โอเค แต่อย่างแรกที่ผมจะมาสรุปให้ก่อนว่าอัปเดตที่อัปเดตมาเมื่อตอน สิบเอ็ดโมงของวันนี้นะครับ มีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ มีโค้ดมาใหม่ เอ้ย มีโค้ดมาใหม่ด้วย หนึ่งโค้ดนะครับ เอ่อ คือโค้ดอันนี้ นี่นะครับ Beta หนึ่งจุดห้า นะ อันนี้ก็จะได้พวกกล่องสีทองนะครับ เปิดได้เพชรตามเดิม แล้วก็อย่างต่อไปมี quest ใหม่เข้ามานะครับ quest แปดสิบ เจ็ดสิบ ชั้น แปดสิบ ชั้นนะครับ นี่มีสามโค้ดที่เข้ามา เอ้ย มีสาม quest ที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ นี่มาที่โลกหนึ่ง อันนี้จะเป็น buff ใหม่นะครับ อ่า นี่จะเป็น buff ใหม่นะ buff ค้างคาว บวก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ultimate damage แล้วก็บวก หนึ่งร้อยเก้าสิบ damage แล้วก็ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นความเร็วนะครับ ในการโจมตี คืออันเนี้ยเหมือนมันเป็นแบบว่าสายกลางๆนะครับ skill ก็กลางๆ ไม่ได้สูงมาก damage ก็กลางๆนะครับ แต่ damage จะสูงกว่าของอันเก่านะ แต่ว่า ulti จะน้อยกว่า มันก็อยู่กลางๆครับ แต่ผมคิดว่าซัมเมอร์น่าจะดีกว่านะ แต่ว่าผมรีซัมเมอร์ทิ้งไปแล้ว เพราะว่าจะหานี้มารีวิว แต่แม่งรีไป สามสี่ พันโลนะครับ ยังไม่ได้ก็เลยมาทำคลิปให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็อย่างต่อไป มีของสวมใส่ใหม่นะครับ เป็นปีกค้างคาว แล้วก็เป็นแว่นตานะครับ แล้วก็มีหินใหม่นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่รู้นะครับ ว่ามันช่วยเรื่องอะไร เพราะว่าโอกาส drop มันแบบ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด อ่ะ คือแบบโคตรน้อยอ่ะ ใครจะไปได้วะ ขนาดอันนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ เฮ้ย ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ผมได้มาแค่สามอัน อันนี้แม่ง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่โกงครับ เพราะว่า ผมว่าน่าจะเทียบเท่าพวกอันนี้ได้เลยนะ เนี่ย เทียบเท่าพวกแบบใน part ได้เลยนะ อันเนี้ย เดี๋ยวผมได้มาแล้วผมจะมารีวิวให้ดูที่หลังนะ แล้วก็อย่างต่อไป เอ้ย ไม่ใช่ที่โลกสองนะครับ เป็นดาวใหม่นะ นี่ปกติมันจะมาได้แค่สามขั้นนะครับ เอ่อ อันนี้มันจะมาได้แค่บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage นะ แต่ว่าตอนนี้มันมีซูเปอร์สตาร์เข้ามาแล้วนะครับ บวกเป็น ยี่สิบ damage เดี๋ยวผม test ให้ดูนะว่าใช้กี่ดาว เอ่อ นี่นะ นี่ อันนี้ใช้ สิบ สิบห้า เป็น สามห้า สี่สิบ ห้าสิบห้า เอาวันนี้ใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลยนะ ก็เป็นทั้งหมด สองร้อย กว่าเลยนะครับ ใช้ สองร้อย กว่านะ ถึงจะเต็มดาวแดงนะ นี่อันนี้ เดี๋ยวใครทิ้งไป แล้วก็ย่างต่อไปนะครับ ที่อัปเดตเข้ามา นี่ ตรงนี้เลย นี่นะครับ มันจะมีขั้นมาใหม่นะ เป็นขั้น วี ไอ นะครับ โอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ผมตอนแรกผมมีประมาณ แปดพัน โลนะครับ แต่สุ่มไปไม่ได้เลยเลย คือมันโอกาสแบบออกแบบน้อยมากๆนะครับ คือเกมนี้ถ้าเรายิ่งใส่ทีมรักให้มันยิ่งสูงๆนะครับ มันจะช่วยให้แบบของพวกนี้มันออกง่ายขึ้นด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เหมือนเดิม โอ้บวกมาเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคแล้ว อย่างต่อไปนะครับ คือการรีพวก stat พวกนี้เนี่ยพวกนี้มันจะมีสูงกว่าระดับ เอส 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 แล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่รู้นะว่าระดับต่อไปมันเป็นระดับอะไร ใครที่รู้ก็สามารถช่วยคอมเมนต์ได้นะ เพราะว่าผมรีไปก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะ ที่ได้ข่าวมานะ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์ได้ด้วยนะ คือผมรีได้แค่ เอส เอส อะ แต่มีอยู่ สามพันเจ็ดร้อย ก็แต่ยังไม่ได้รีเลย โอเคก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดตเข้ามาสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไร หรืออยากถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะ ผมตอบทุกคอมเมนต์ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ บ๊ายบาย